สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูลักษ์มีกิจกรรมสนุกๆให้ผู้ปกครองและเด็กๆได้ทำร่วมกันค่ะ กิจกรรมวันนี้มีชื่อว่าการกลิ้งสีด้วยมะนาว ก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง อย่างแรกเลยนั่นคือตะกร้า ตะกร้าที่สามารถใส่กระดาษ เอ สี่ ได้พอดีนะคะ ถ้าหากบ้านไหนไม่มีตะกร้านะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เราใช้ กล่องลังก็ได้นะคะที่ขนาดนี้หรือฝากล่องแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะมะนาว นะคะ สีโปสเตอร์หรือว่าสีน้ำนะคะ จะใช้กี่สีก็ได้ค่ะแต่วันนี้ครูลักษ์ใช้สามสีนะคะ และอุปกรณ์สุดท้ายนั่นคือกระดาษ เอ สี่ ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำนะคะ เราจะนำกระดาษ เอ สี่ มาใส่ในตะกร้าค่ะ แล้ววางให้เรียบนะคะ วางให้เรียบเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราตักสีมาเลยค่ะ จะใช้กี่สีก็ได้นะคะ เด็กๆจะใช้สีเดียวก็ได้นะคะ สองสีก็ได้ค่ะ แต่วันนี้ครูลักษ์ใช้สามสีนะคะ อ่า อ่าตักสีใส่แล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะใช้มะนาวนะคะ จะใช้กี่ผลก็ได้นะคะ วันนี้คุณครูลักษ์ใช้มะนาวสามผลนะคะ วางใส่ไปในตะกร้าเช่นกันค่ะ ต่อไปคุณครูจะเอียงนะคะ เอียงไปเอียงมาเพื่อให้มะนาวกลิ้งผ่านสีนะคะคุณครูจะเริ่มทำแล้วนะคะคุณครูจะเริ่มนะคะทำละ จะเอียงซ้ายเอียงขวาก็ได้ค่ะ นะคะ กลิ้งไปกลิ้งมาเด็กๆจะสังเกตนะคะ เราจะได้ภาพที่มันต่างจากการระบายสี ภาพที่ต่างจากการวาดนะคะ อันนี้คือภาพที่เกิดจากการกลิ้งสีนะคะ เด็กกลิ้งไปเรื่อยๆนะคะ ตามที่เด็กๆต้องการ ต้องการให้สีมัน มันกระจายไปแค่ไหน หรือว่าให้ลูกมะนาวกลิ้งไปได้กลิ้งไปขนาดไหนนะคะ กลิ้งไปได้เลยค่ะ สมมุติว่าอ่ะเด็กๆพอละ เราก็จะได้ผลงานแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมะนาวออก อ่าเราจะได้ผลงานจากการกลิ้งนะคะ การกลิ้งมะนาวเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เด็กๆก็นำไปตากแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปมาให้คุณครูดูนะคะ เอาละค่ะ กิจกรรมวันนี้คุณครูขอจบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกับกิจกรรมหน้าต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ